Z T V.
สวัสดีครับ มาลาฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ครับ วันนี้ครับ พามาเช็คอินที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผม กับที่นี่เลยชื่อว่าบ้านป้อมเพชรนั่นเองครับ ด้านหลังนี้นะครับ โอ้โห ดูฮะ น่าเข้าไปดูด้านในนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนครับผม ไปเลย นี่ฮะความเก๋ความเท่ของโครงสร้างการดีไซน์ต่างๆของบ้านป้อมเพชรใช้วัสดุไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นอิฐทุกจุดเลย และสังเกตให้ดีนะฮะว่าอิฐเขาบอกว่าสั่งเป็นขนาดไซส์พิเศษจากอ่างทองนะครับแล้วก็มีการเผาให้มีสีสันเนี่ยลักษณะคล้ายๆกับมันกุ้งนั่นเองครับ ติดกันเลยเนี่ยนะครับนี่คือป้อมเพชรที่เป็นโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เลยกลายมาเป็นที่มาของชื่อสถานที่แห่งนี้แหละครับ คุณผู้ชมฮะที่นี่ตรงนี้เลยเนี่ยนะฮะก็บอกว่าเป็นมุมยอดฮิตใครมาก็จะถ่ายรูปลงโซเชียลต่างๆมันก็เท่เก๋ดีนะยิ่งแสงได้ฟ้าเปิดอย่างนี้เนี่ยโอ้โหสวยงามครับ ที่บ้านป้อมเพชรแบ่งเป็นสองส่วนบริเวณนี้ทั้งหมดเลยคือที่พักครับและด้านนี้ก็คือในส่วนของร้านอาหารนั่นเองครับ บริเวณนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเป็นส่วนของห้องพักบรรยากาศนั้นเนี่ยร่มรื่นมากๆส่วนหนึ่งก็มาจากต้นโพที่มีขนาดใหญ่ปกคลุมล้อมรอบบริเวณนี้เลยนะครับในส่วนของที่พักด้านหลังตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูครับมีอยู่สองชั้นด้วยกัน ที่พักของเขานะฮะมีทั้งหมดแปดห้องแบ่งออกเป็นสองส่วนด้านล่างก็สี่ห้องด้านบนสี่ห้องนะครับโซนด้านล่างเนี่ยจะเน้นเป็นออกสีเขียวใบชะพูแล้วก็การดีไซน์ต่างๆนั้นเนี่ยดูสวยงามกลมกลืนกับธรรมชาติด้านนอกมากๆฮะส่วนชั้นบนฮะสี่ห้องเหมือนกันด้านบนจะเน้นเป็นโทนสีเหลืองเขาเรียกว่าเหลืองขนุนนั่นเองครับและที่พิเศษห้องนี้เลยวิวออกไปเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนด้านนี้ฮะมองไปนี่คือวิวของป้อมเพชรเลยฮะ ในส่วนของห้องอาหารที่บ้านป้อมเพชรที่นี่นะฮะมีส่วนทั้ง indoor outdoor บรรยากาศดีมากติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ว่าเมนูวันนี้ที่เขามาเสิร์ฟให้เราทานเนี่ยเป็นทีเด็ดเลยนะครับเอาจานนี้ก่อนแล้วเป็นกุ้งแม่น้ำย่างถ่านส่วนจานนี้เป็นปลาทูผัดกับสายบัวครับส่วนอันนี้ก้อนกลมๆเป็นเผือกเขาเรียกว่าโอเถากล้วยส่วนจานนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนราดพริกอย่างคุณยายน่าจะเป็นสูตรโบราณของคุณยายครับมาชิมกันเลย จัดของหวานกันหน่อยนะฮะ อันนี้โคบูคานาคอตต้าทานกับขนมปังกรอบ อันนี้เป็นชุดชาช่วงบ่ายเสิร์ฟพร้อมกับสโคนกล้วยตากอบเนยครับ ฟินมากครับ ของหวานของคาวอร่อยทุกอย่างจริงๆ ไม่ไกลกรุงเทพด้วยฮะคุณผู้ชม ถ้าบางทีเราอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศออกมานอกเมืองสักหน่อยกับคาเฟ่ที่นี่กับอาหารที่นี่ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่า สวยเก๋มีดีไซน์ไม่ไกลกรุงเทพนะครับ มาเที่ยวมาเช็คอินกันได้ที่นี่เลยครับ ที่บ้านป้อมเพชรครับผม วันนี้หมดเวลาแล้วฮะกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ต้องไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก